สวัสดีครับ ช่อง Aom Arm jomsa วันนี้นะครับพี่อาร์มจะมา รีวิวนะครับ
ตอนนี้
ให้รถ
นอนรถ
ขนปูนชนกับลูกบอลนะครับน้องๆนี่ พร้อมหรือยังครับผมพร้อมยังพร้อมแล้วนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ
พร้อมแล้ว
นี่นะครับปล่อยลงสไลเดอร์เพื่อที่จะให้มันมาชนลูกบอลตรงนี้
ให้มันไกล
ใช่ อ้าวปล่อยเลยครับ เรียบร้อยเย่โหลูกบอลกระเด็นมาไกลมากเลยนะครับน้องๆ บอย ปล่อย ดูรถเราก่อนนะครับ
โอ้ไกล
ไม่เป็นไรเลย
ไกลแล้ว
ไม่เป็นไรเลยครับ เห็นไหม สภาพรถไม่มีปัญหาเลยครับพี่อาร์ม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับน้องๆ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนก่อนลูก บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับผม